แล้วไซอิ๋วถึงศึกษาเรื่องแบบนี้
อืม เพื่อนว่า พิธีลอยเรือมันก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของคนในท้องถิ่น และมันก็มีความเป็นศิลปะด้วยนะ เป็นความดีงามที่เราควรจะต้องรักษากันเอาไว้อะ โดยเฉพาะชุมชนชาวเล
ทุกคนคะจำภาพนี้ได้ไหมคะ นี่ก็คือหนึ่งในฉากภาพยนตร์ของเรื่องสะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ค่ะ ซึ่งกิฟอะเอารูปนี้มาด้วย วันนี้ค่ะนัดกับปะว่ารักเอาไว้ที่หาดแห่งนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอปะ เดี๋ยวเราไปตามหาปะกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะกิฟก็มาเจอกับปะว่ารักแล้วนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นปราชญ์ผู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประเพณีที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แหละ สวัสดีค่ะปะว่ารัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปะคะกิฟมีรูปมาให้ดูอันเนี้ยเขาเรียกว่าประเพณีอะไรเอ่ยคะ
ได้ อันนี้พาเป็นอันนี้พาเป็นลอยเรือเนี่ย
ลอยเรือ
อ่าลอยเรือสะดกโขลนะลูกนะ
ค่ะ
กาบางไม่หันในเงาะไร อ่าถ้าสมมติว่าเจ็บไข้ไม่บายถ้าเราบนกล้าวแล้วก็เราไป ทำโค้งเลยเส้นในเรือแบบสะดกโขล
ก็คือเป็นเรือสะเดาะเคราะห์
ก็ให้ เพราะอ่า
ค่ะ
ทำประเพณีในหมู่บ้านต้องให้ ไปตามใต้แม่น้ำคงคาเข้าไปก็จะไปเป็นจุดนะลูกนะก็จะไปถ้าสมมติว่าถ้าไปก็ลายาก็ก็ก็ลายา
ค่ะ ก็คือปล่อยไปเลยจะไปอยู่เกาะไหนก็แล้วแต่เลย
ปล่อยไปเลย ก็ไปไปเลยตามใจก็ไปอยู่เกาะนี่ตามใจก็ไปตกคางแกนี่ก็เข้าไปถึงเกาะแล้วเออ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ประเพณีแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
โอ้พระเป็นนี้มาตั้งแต่สุภาพบุรุษเข้ามา
ค่ะ
ถ่ายทอดมาเรื่อยมาเรื่อยไปหาพระว่าหลักกันนะอ่าพระว่าหลักก็ศึกษามาเรื่อยมาเรื่อยผมหมด เว้ยก็มาถึงพระว่าหลักธรรม
ค่ะ
อ่าในพระว่าหลักทำได้หมดแต่ว่าทำทำภาษายาวีทำภาษาอิสลามทำภาษาพุทธมันไม่ได้ต้องเป็นพระถ้าพระไม่ทรงไม่ได้ในเรือนี่ก็จะตัด
เท่านั้น
ทำเสื้อผ้ารูปอะไรก็ใส่ไว้ในเรือก็จะทำแบบรูปคนก็ให้ดูในเรือแล้วก็จะมีคนยั่วเรือคนอยู่ท้ายเรือแต่นี่ปะทำให้แบบเรือแต่นี่เป็นเรือจำลองสะดกโคร
อืม อืมหนูเห็นคนหน้าคล้ายปลาด้วยปลาเล่นด้วยเปล่าเนี่ย
ปะไปผู้ทรง
อ๋อเล่นด้วยแต่เป็นผู้ทรงพิธีนี้
และด้วย และผู้ทรงพิธีนี้
เรียกว่ากิฟมาเนี่ยนอกจากมาตามรอยประเพณีแล้วยังมาตามรอยดาราด้วยนะคะ
เออ อ่า อ่า เนี่ย ปะและคนทำปะทำหมดเลยตั้งแต่นู้มาจนกระทั่งตรงนี้ปะทำหมด
อืม ต้องเป็นป๊าทำคนเดียวสำหรับประเพณีนี้
อ่าทำปะคนเดียวได้เพราะว่าถ้าเราไปทำปั๊บนี่ส่งเรือให้เขาเลยมันมันส่งไม่ได้ปะต้องส่งทำเสี้ยนครูแล้วต้องส่ง
ทำจริงๆเลย
เออทำจริงๆเลยเรือสลุโครเรือจำลองเนี่ยต้องทำแบบเหมือนนวลแหละอาจารย์ทำแบบนวลทำเรือจริงเลยมันไม่ได้เนี่ยเราทำแบบเรือจำลองให้
อ่าฮะ แล้วถ้าถ้า
อ่า
ทำแบบเรือจริงๆอะค่ะป๊าปกติคือปีหนึ่งเราจะได้เห็นเมื่อไหร่
ทำซ่องกลาง
สองครั้ง
ซ่องกลางเดือนหกกับเดือนสิบเอ็ด
อ๋อ
พอถึงเดือนก็พับ เริ่มสิบสี่ขามพอสิบห้าขามจะทำน้ำมาเลยมาไหว้แก่ลาสุปาพระต่างให้เขาพอกลางคืนพับ
ค่ะ
จะลงไปแก่เรือทำรถทำต้องเรือสะดวกโขเขา อ่า
แล้วอย่างเงี้ยค่ะป๊าถ้านักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมประเพณีเองไหม
อ่า ได้ได้เม็ด
จะถึงล่าสุดที่จะมีขึ้นเนี่ยวันไหนคะป๊า
เรื่องภาษาคนพื้นพื้นบ้านเราก็เรียกว่าเดือนหกสิบสี่ขามกลางคืน
สิบสี่ค่ำ
อ่าสิบสี่สิบห้าขามนะลูกนะ
ค่ะ
ก็จะมีพวงมาเลยไส้สิ้นเลยเรียบร้อยไม่ตกไม้ก็จะประดับหมดเลยนี่อันนี้ประดับไม่ได้
อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ประดับไม่ได้แต่คือถ้าของจริงก็คือเราอะถ้าสมมติว่าเป็นนักท่องเที่ยวเราก็สามารถเอามาประดับคือสะเดาะเคราะห์ไปด้วย
ไม่ได้ อืมอ่าอ่า อ่า อ่า จับได้แต่ว่าถ้าทำแบบนี้ถ้าทำปะทำแก่บ้านนั้นทำตัวจริงเลย ดอกไม้ ดาวเรืองนี่จะเต็มเม็ด
แล้วประเพณีเนี้ยค่ะป๊าเราจะต้องทำตอนกลางวันหรือกลางคืนค่ะ
กลางวันทำเรือโคน
ทำเรือก่อน
ทำ ทำตั้งแต่ตีสิบเช้าทำได้เสร็จพอประมาณครับตีหกครึ่ง
จะลอย
รอทำพิธีแล้วจะรอเสร็จหมด
อ๋อก็
จะทำนั่นแล้วจะทำอะไรนั่นแล้วทำทำได้ทำได้จำผู้มือได้แล้ว
ค่ะ
ทำข้าวส่งข้าวซ่านแล้ว
อ่า
อ่าต้องทำให้ครบเม็ด
ค่ะ
แต่นี่อันนี้มันไม่มี
อันนี้ไม่มีไม่มีในหนังอะไม่ได้มีแล้วอย่างเนี้ยป๊าถ้าแบบตอนช่วงกลางวันเราทำลอยเรือกันแล้วเนี่ยตอนตกกลางคืนเรามีกิจกรรมร้องเล่นอะไรบ้างไหมคะ
อันนี้แบบสะดวกเคราะห์ ก็ละมุง
รำวง
เออละวง
รำวงยังไงบ้าง
ก็แกเมื่อยแกด้วยอะไรเปิดเวทีอะไรก็ปะแล้วมาเปิดให้เรา
เอาป้าก็เอาอีก
เออปะสังพี
อ๋อป้าเอาหมดเลยทั้งเพ
เออทุกอย่างเลยถ้าสิบสี่ขามยี่ละวงที่เต้นละวงก่อนปะก็มาเปิดพิธีให้เขาลำ
<laughs> ค่ะ แล้วแล้วป้าคะกิ๊บอะเห็นในภาพยนตร์อะค่ะมันมีประเพณีอีกหนึ่งประเพณีก็คือประเพณีนอนหาด
อืม อ๋อนอนฮาด
นอนหาดคือประเพณีตรงเนี้ยสำคัญยังไงอะคะป๊า
ประเพณีนอนฮาด นอนฮาดก็มันสำคัญ ก็หมดว่าถ้าคนเขา มันก็แหละเจ็บคายไม่บายก็บนหวังเป็นนอนฮาด
ก็เหมือนสะเดาะเคราะห์เหมือนกัน
เมื่อการเสียประชาชนเขาลูกคนละอย่างกับเรา
อ่ะ
คนละอย่างไม่จะแบบลอยเรือแบบเขาเรียกว่าภาษาเราก็มีขี้กุยเขาเรียกขี้กุย นั่นแหละทำกันจากเขาว่าอืมบนขี้กุยอันนึง ไปแก้เมื่อยแก้ยินลูกเดียว ทำไว้ก็มาบอกว่าทำขี้กุยเพื่อเลยเสียสับสักอันสองอันเอาไว้คนนึงป้าทำถึงสิบแปดสิบเก้าอันแต่ทำเอาไว้นะทำใจเคยจะไปสะดวกเคราะห์ทำเคยจะแก้เมื่อยจะไปทำได้เลย
พูดง่ายๆว่า
นั่น อืม
ประเพณีลอยเรือลงเลแล้วก็ประเพณีนอนหาดเนี่ยเขาหมายถึงประเพณีที่เกี่ยวกับการสะเดาะเคราะห์นะคะซึ่ง
อ่า คน โลกคนละอย่างกัน
ซึ่งก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้มีมีประเพณีมีขั้นตอนอะไรอย่างทุกอย่างปะดูแลให้
อืม อ่ารวมกัน ได้ได้เม็ดเลย อ่าแต่ว่าไอ้นู้ ไอ้ไอ้นู้โนรีใช่ไหมมันเดือนสาม
เดือนสาม
อื ม สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าห้าคืน
อ๋อ ห้าคืนต้องอยู่ยาวห้าคืนไหม
ยาวเลยก็จะก็คนกาเอเซียมดก็ไปนอนไปแล้วทุกป่าซ่าก็ไปนอนกัน
เดี๋ยวป้าพาหนูไปชี้จุดที่เขาแบบทำพิธีในในรูปอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะป้า
แค่ไหนอ่ะ
พื้นที่ตรงไหนที่เราแบบจุดที่ทำพิธีตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยตามในฉากเลยค่ะเดี๋ยวป้าพาไปเดี๋ยวคุณผู้ชมเราจะตามไปดูกันนะคะ
ในบ้านนี้ ได้ได้ ได้ได้ ได้ได้
สำหรับประเพณีลอยเรือลงเลนี้นะครับ ก็เป็นการสืบทอดความเชื่อเรื่องการขับไล่สิ่งอัปมงคลของชาวเล โดยให้สิ่งไม่ดีเหล่านั้นลอยไปกับเรือครับ ด้วยวิถีของชาวเลที่ผูกพันกับทะเล จึงมีความเชื่อว่ามีเทพผู้ปกปักรักษาในทะเลและบนเกาะ จึงต้องทำพิธีเพื่อบูชา ให้ปกป้องคุ้มครอง พร้อมกับปล่อยเคราะห์ภัย สิ่งไม่ดีให้ออกไปจากหมู่เกาะ ซึ่งประเพณีลอยเรือจะจัดขึ้นในจังหวัดทางภาคใต้ที่ติดทะเล ได้แก่ จังหวัดภูเก็ต กระบี่ พังงา สตูล และตรังครับ หากนักท่องเที่ยวต้องการไปสัมผัสประเพณีนี้ ก็สามารถติดตามรายละเอียดตามแต่ละจังหวัดที่จัดกิจกรรมได้ครับ